ไม่พี่และกว่ามันใจนี่กว่าจะไหลครบอะ
You have defeated.
แตก
เหงาเหงาอยากโดนเหลากระบาลเหรอ
เฮ้ยพี่พี่แวนแวนแวนได้ปะ
อย่างน้อยอ่ะแม่ง
Team has destroyed a tower.
ไม่ไม่กันไม่ได้กันเพื่อนเหมือนกันแต่ว่า ลินดิสคุณ
เฮ้ยสานิตออฟเลน
โดนลูดสามทีคือตายเลยนะไอ้โดนโดนลูดอติทีนึงคือตายนะ ยิงปุ๊บปุ๊บ ลูดปรืดหาย
ตาไหนวะน่ะสานิตออฟเลน
เฮ้ยเขาบัฟมา
อะมันยังไม่บัฟไม่เหรอพี่
สู้กับศัตรูไปด้วยกัน
เขาบัฟมา
อ๋อ
เซฟเมตา
อ๋อ ก็นึกว่าเติมใส่มันบัฟแล้วเหรอ
The stronger the vanguards.
แต่คนนี้มันน่าชอบบริษัทนี้น่าดู
ระวังพุ่มไม้ด้วย
ผมเจอซันนี่เหรอ
ใช่ใช่ใช่ใช
มาดี
ใช่
่
อัดเจี๊ยบอะบอกเลยเจสานิต้นเกมอะ
ปรับสมดุลวีโร่
แต่มันไม่ได้เอาพลังแฝงไอเดวิลมาด้วย
Compassion is reserved for the strong.
เฮ้ยไอ้หนุ่ม ทำไมรีบมาเลนจังอะไม่ไปดูหมูดูเมดเหรอ
เรียกการเดินเกมแบบใหม่พี่
เปิดเซิร์ฟไอ้เปิดเปิดแรงมาก็เจอ
ฝากดูบัฟฟ้าศัตรูที
อะไรนั้น
คนห่วง carry เลยว่ะ
กดห้าทำไมมัน
เฮ้ยมีคนเข้ามันเข้ามันเข้า
ทำไมกดห้าเราเจอแต่ฝั่งนู้นแปลกๆวะ ออกกดโซโล่เจอแต่ทีมแบบ เตะบู
พี่เอาบูออกพี่เอาบูออก
โอเคไม่เอา โอเค อ่ะเมนหายเมนไม่เอากลางเหรอเพื่อน
To live again
ไม่คลิปครับผมไม่ให้คลิปคุณ
or to die. There is no other option.
ทีเนี้ย ตายนะ
มาดิเพื่อนมาดิมาดิเร็ว มาหน่อยเร็ว
รอมันนะ
First blood.
แล้วผมเอา
กลางเลย
ฮายามาแล้วแม่งแพ้แหวน <laughs> ของแท้เลยผม
โอ้ยเฮีย
An enemy has been defeated.
กำลังไปช่วย
อุ้ยฟิกเกอร์
ระวังพุ่มไม้ด้วย
เรียบร้อย
To ask for more help.
Dragon has
เอ้า
The
been
บนแม่งพัน
stronger the
defeated.
นิด
สอง
เจ๋งแจ๋ว
vanguard.
สองหนึ่งว่าเอาเรื่อง
ต้องวิ่งแล้วต้องวิ่งแล้วเอื้อ
เฮ้ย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 
เอ้ยโอ้โหมันเกินไปมันจะเกินไป
Hit the mark.
เออพันนิดรักช็อต
เจ็บแล้ว
An enemy has been defeated.
ของเก็บเลือดใส่ใช่ป่ะ
เจ็บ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 
An ally has been defeated.
ผมไม่มีสตันผมไม่มีอะไรช่วยเลย
ช่วยอย่างเดียวช่วยเป็นกำลังใจ
อืม เดินเดินออกช่วยอย่างเดียวเลย
Compassion is reserved for the strong.
โอ้โหเฮ้ยเฮ้ยมันหิวอะไรกันวะน่ะ
An ally has been defeated.
ศัตรูเวทป่าเราแล้ว
นะใจเย็นนะใจเย็นนะ
ไอ้เหี้ย
ผม
เฮ้ยฝั่งนู้นมัน
ผมมาใจเย็นอยู่ตอนเนี้ย
คือกำลังงงว่าฝั่งนู้นทำไมมันเล่นกับแปลกๆว่าเหี้ยแม่งเดินเล่นอย่างกับแรงคอมอ่ะ
Get out of the way!
โอ้ยห้านี่ไง
อาจจะเป็นไดมอนด์ล้วนก็ได้นะ
คือมันเดินแบบจะเรื่องอะไรแปลกดีอ่ะ
To live again, or to die.
น่าสนใจ
There is no other option.
เกอร์สบายดิสิบแปด
The mark.
You have defeated an enemy.
แตก รอด
Get out of the way!
เอาไอ้นี่ไปเลยเอาตีตีเลนไปเลย
Hit the mark!
เฮ้ ยเจน
Get out of the way!
อะไรของมันเนี่ยอย่างคนเหงาอะ
Hit the mark!
แต่นิดไปนะแต่นิดไปนะระวังด้วย
Get out of the way!
หักเหลือกมันดักพุ่มอ่ะ
เหงาเหงาอยากโดนเหลากระบาลเหรอ
Hit the mark!
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว
เฮ้ยเฮ้ย
super creep กำลังถูกส่งออกไป
เฮ้ยมันมันมันไปนะมันไปนะมันไปนะใจเย็นใจเย็น
เฮ้ยคืนนี้มันข้ามได้แล้วโว้ย
Death is closer to those who ask for more help.
ไม่ใช่มันปรับ ใหม่ ฮายาแผ่นนี้ก็อาจจะมันแรงขึ้นเล็กน้อย
แต่เข้าผิดจังหวะเกมนี้ก็คือเกมอาจจะเปลี่ยนเล็กน้อย
ไอ้
โจมตี
<laughs> ว่าพี่ต้องออกกันเวเลย
ใช่นะ
The stronger the
Ultimate.
เฮ้ยเค
vanguards.
เฮ้ยเอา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 
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
ไปเลย
ไอ้เหี้ย
Have defeated an enemy.
เข้ามาทำไมเข้ามาทำไมไอ้หนุ่มเข้ามา
An ally has
ทำไมครับเข้า
ได้ไหม
been
มาทำไมครับ
ได้ไหม
defeated.
เข้ามาทำไมครับ
Double kill.
อะไรวะ
Triple kill.
ดีนะหลบอยู่ก่อนไม่งั้นก็โดนอยู่ได้ให้ให้ตะกันรับกรรมแทน <laughs> ขอบคุณมากเลยเพื่อน
เมื่อกี้ถ้ามีเมื่อกี้ถ้าซีเนียลมาเออมีอันตีไม่ตายแล้วเมื่อกี้
Your team has destroyed a tower.
Weak band together to be strong.
ฟ้ามันเกิด
ผมเอาดาวดีกว่า
ระวังระวังระวังกัน
ไปดูเพื่อนก็ได้นะพี่ถ้าไม่โดนลุมก็น่าจะอยู่ได้รอ
Way.
ดาวไม่เปิดดาวพูดปิดเปิดบูเลยนะ
วาร์ปมาหา
Hit the mark.
skill ultimate ยังไม่พร้อม
มา ต่อแล้วมันต่อแล้วมาเลย
แวนอยู่กลางกำลังขึ้นบนจ้า
โคตรผิด
Get out of the way.
An enemy has been defeated.
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
อะไรเนี่ยกู วิ่งอย่างเดียวเลย
Flowing stars!
เอาบวกไงวะ
ตอนนี้ tier S ตอนนี้ tier S เลยนะ
Ultimate.
เฮ้ยพี่พี่แวนแวนแวน ได้ปะสวย
Double kill.
ไม่อยากจะเชื่อ
อะไรคือการกดตีห้าแล้วมันง่ายกว่ากดโซโล่วะเนี่ย
นั่นน่ะสิคิดเหมือนกัน ทำไมวันนี้มัน
กดโซโล่ฝั่งนู้นผมเจอตึงมากเลยนะแต่ ว่า
Your team has destroyed a tower.
กดตีห้าทำไมกูเจอโง่วะเนี่ย
เฮ้ย
Shut down.
No light will penetrate this darkness.
ด้วย
เยียดผิด ไปปล่อยเพื่อน
ระวังพุ่มไม้ด้วย
สี่ตัว เกณฑ์อยู่ในพุ่ม
ไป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  ไปไปช่วยข้างบนกันได้เดี๋ยวไปเดี๋ยวไปไปนึงขอ เคลียร์
To live again, or to die.
ประมาณสามชั่วโมงอ่ะเคลียร์เสร็จอ่ะ
There is no other option.
ช่วยดู ซีเนียร์
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
Hit the mark!
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยตันพร้อมกันสองตัวเลยเฮ้ย
ตายเอานะ
เอ็นโดนครึ่งหลอด ก่อนตาย
Death is closer to those who ask for more help.
ปรับใหม่
คือเมื่อกี้มันสตันผมแต่แต่ผมหลบหมดเลย
Strong. Take this!
เอาเปล่าเอาเปล่าเอาเปล่าขอโทษ
ว่าตอนแรกฝั่งมันเอาเรียวมามาก็ดีแล้ว
เอาเปล่าเอา เปล่าเอาเปล่าเอาเปล่าเอาเปล่า
Get out of the way!
พี่ตอนนี้เอารองเท้าวิ่งเร็วอ่ะพี่
เข้าไฟเอาไม่เข้าไฟ
รีบแล้ว
โอ้มีอาร์มก่อนด้วยดาบคีด้วย แพทไหนวะเนี่ย
โมก จอกอไม่ออกนะ
เออ
เน้นเน้นเน้นไอ้นี่เน้นโจมตีบุ
เน้นตีไวเหรอ
เน้นเครื่องโมเกลสกัดแต่มันไม่ออกจอกอคือไม่รู้จะพูดไงดี
จะรั่ว
ไม่ออกจอกอชิ้นเล็กมาก็ควรออกมูลามาก่อนนะ
Dragon and Slayer have evolved.
เฮ้ยตรงกลาง
Super creep ถูกส่งออกไปแล้ว
เน้นตีไวไม่ออกทารอนละเพื่อน
เที่ยว
Get out of the way!
โอ้ หมดเจหมด
เจ็บแล้วเจ็บเจ็บแล้ว
The stronger the vanguards.
อุ้ยเฮีย
Hit the mark!
เจ็บแล้ว
An enemy has been defeated. An ally has been defeated.
To live again, or to die. There is no other option.
บัฟฟ้าเรายังไม่เกิด
ขโมยป้าแปงศัตรูเลย โอเค อยากเอาใครหนูจะเอาใครลูก
Get out of the way!
เลือกเลย พี่ให้หนูเลือกได้เลยหนูอยากได้ใคร
ถ้าพี่
จะเอา carry หรือว่า
ถ้าพี่ออกกันเมตตานี้มาชนะเพนโคตรง่ายอะ
เราต้องไปสุดเราไม่ออกของกันอะไรทั้งนั้น
Compassion is reserved for the strong.
สักพักโดนเพนเดียวหาย
ไปให้สุด
Dark Slayer has been defeated.
Surrender to the true God.
เออพี่คิดยังไงกับอลิสครับ
อะไรนะครับ
Hit the mark!
คิดยังไงกับอลิส
คิดยังไงกับอลิส
ก็แบบหมายถึงตัวมันเก่งไหมถ้าแบบ
ถ้ามันอยู่ทีมนู้นนะเราเล่นสบาย
อ่าแล้วถ้าเราอยู่ทีมเราอะ
ไม่ค่อยอยากเล่นกับมันเท่าไหร่ เหนื่อย
<laughs>
Your team.
เอยเออยอมรับว่ามันแรงแต่ว่ามันเล่นไม่ได้เพื่อนเล่นไม่ใช่มันเล่นไม่ได้มันน่ะเล่นได้แต่เพื่อนน่ะเล่นไม่ได้
An enemy has been defeated.
เออ
Hit the mark!
แล้วคือไอ้พวกเต็งอลิสอะมันมันมีคลิปด้วยนะพี่ว่าเอ้าแล้วพี่เคโลไม่เห็นบทกันเลยไปกันนักไปกันหนาเอ้าไอ้สัตว์อันนั้นมันเปิดแมปได้
Who dares to face a god?
เกนโลมอ่ะมันไอ้นี่ได้มันตำแหน่งไอ้มันเปิดแมปทำนู่นทำนี่ได้อย่างน้อยอ่ะ
Legendary!
แม่ง
Your team has destroyed a tower.
ไม่ไม่กันไม่ได้กันเพื่อนเหมือนกันแต่ว่า
ไอ้เหี้ยจุก
แม่งยังมีประโยชน์กว่า
เฮ้ยตามไหมอ่ะ
An enemy has been defeated.
ใช่ใช่
ถ้าให้ผม
ทำมันลุกตัวหลังได้ด้วย
ถ้าให้ผมเลือกเคนโลมกับอลิสโลมผมเลือกเคนโลมมากกว่าเพราะว่าอย่างน้อยยังเห็นก่อนไง
เออผมก็เรียกกัน
Compassion is reserved for the strong.
น้อยมันก็ทำให้ฝั่งนู้นมีหลอนได้อะ
อย่างน้อยเรายังเห็นมันก่อนว่าเออแบบเอ้ยมันมานะอะไรเงี้ย
ใช่แต่อลิสเนี่ยคือแบบโซนที่อะไรไม่ได้เลย
มันโซนได้อย่างเดียวอ่ะ โซนโซนไม่ให้มันเข้าป้อมอ่ะแค่นั้นอ่ะ
Your team has destroyed a tower.
เออแต่ถ้าโซนดาอะไรเงี้ยแม่งอย่าพูดถึง
นะครับ
เออ
เลย
ตาย
Hit the mark!
พูดถึงอลิสนี่มันคือแบบก็ไม่อยากจะบูลลี่แรง
Ask for more help.
พี่เตะ ไม่ไหวหรอก หลังๆมันแรงก็จริงแต่แม่งแรกๆกัน carry ไม่ได้
เอ้ย
ถ้าจะเล่นกับอลิสต้องเป็น carry ที่ไม่ขาตายอ่ะแค่นั้นนะพอแล้วก็ไม่ตายเยอะ
สี่แล้วสี่แล้ว
ถอยถอยถอยมาเต็มเลย
The weak band together to be strong.
อ่าแชมป์ผม
Legendary!
เอ๊ะ
An enemy has been defeated.
ช่วยดู
ไปไหนวะนะ
อะไรครับ
ซีเนียร์
You have defeated an enemy.
อ่าพี่ผมจำได้พี่บอกจะไปสุดไม่ออกของกันไม่เห รอ
Your team has destroyed a tower.
ฮะ
โจมตีบ้านศัตรูเลย
ผมจะได้พี่บอกจะไปสุดไม่ออก ของกันไม่เหรอ
Your team has destroyed a tower.
เจอเพนอ่ะ
Compassion is reserved for the strong.
โจมตีบ้านศัตรูเลย
อุ้ยตอนนี้กระโดดกระย่ำหัวผม
เรียบร้อย
<laughs> โคตรเบาอ่ะทำไมตอนนี้มันเบาจังวะ
โอ้ มันเจาะเกาะมันออก
ไม่เกิดเลยบ้าง